สวัสดีจ้า วันนี้พี่นาจะมาทำเดรสตัวนี้ให้ดูนะคะ เดรสตัวนี้เป็นชุดเดรสยาวนะคะ ต่อกัน แต่ลูกค้าต้องการที่จะแยกนะคะ เสื้อกับกระโปรงคนละชิ้น กระโปรงเนี่ยลูกค้าบอกว่าไม่เอา แต่พี่นาจะทำให้นะ ส่วนเสื้อนะคะ เรามาดูตรงส่วนเสื้อ ตัวเสื้อนี่มีซับในเย็บกลับมา แต่ลูกค้าบอกว่าใช้ความยาวเท่าเดิมเลย เราอาจจะโค้งแล้วพับเย็บแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเย็บเล็กๆหนึ่งตีนผีอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้พี่นาจะไม่ได้พับเย็บแบบนั้นนะ เพราะว่าพี่นาจะใช้เย็บกลับกับซับในเลยเนาะ มันจะดูเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเลาะเปิดรูนะคะ นิดนึงเพื่อที่เราจะเอาไว้กลับออกมา กลับตัวเสื้อออกมา แล้วก็เลาะตรงที่เป็นเส้นด้ายเข็ม สกัดไว้2จุดแล้วเราก็ดึงเส้นเข็มออกเลย ง่ายๆแบบนี้นะ เนี่ยเป็นรูเพื่อแล้วเราก็จับนะคะ จับชิ้นส่วนต่างๆยัดเข้าไปแบบนี้ ยัดให้ไปอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ วิธีที่จะเย็บกลับชุด หรือว่ากระโปรงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็จะทำวิธีนี้ ตรงนี้มันมีด้ายเย็บย้ำมาแล้วก็ตะกิดออกนิดนึงให้เขาเปิดเป็นธรรมชาตินะคะ จากนั้นเราก็จะพับสาบนะคะ พับสาบไปทางด้านซับใน แล้วเราก็เย็บตรงรอยที่เราเลาะออกนะคะ เป็นด้ายเดิมของลูกค้าของงาน จะมีรอยอยู่ เย็บนิดเดียวนะคะ ตีนผีหนึ่ง เพื่อนๆมือใหม่อาจจะใช้เข็มหมุดกลัดจุดต่างๆไว้นะคะ เช่นตะเข็บข้างเกล็ดให้ตรงกัน ตัวนอกกับตัวในให้ตรงกัน แล้วก็เย็บมา แต่ส่วนตัวของช่างเนี่ย จะถนัดที่จะใช้มือผ่อนนะคะ ผ่อนชิ้นล่างผ่อนชิ้นบนอะไรประมาณนี้ มันสะดวกกว่า เพราะว่าเวลาตีนผีถีบเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าชิ้นล่างเยอะกว่าหรือชิ้นบนเยอะกว่าอะไรประมาณนี้ ส่วนตรงสาบหน้าแบบนี้เราก็จะพับไปทางซับในนะคะ เพราะว่ามันจะกลับออกมาได้ง่าย พอเย็บเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีรูเปิดแบบนี้ เราก็จะเอานิ้วดันลงไปตรงมุมนะคะ ตรงมุมแล้วเราก็กลับออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยกลับง่ายๆถ้าหากว่ายังไม่แหลมเราก็ใช้ปากคีบหรือว่า ใช้เข็มหมุดตะกิดตะกิดออกมานะคะถ้าใช้ปากคีบก็ดันจากด้านใน ให้แหลมดันออกมาเหมือนเรากลับปกเชิ้ต กลับออกมาจากรูเล็กๆของเรานะคะกลับออกมา ตัวนี้มีฟองน้ำอกด้วยมันก็จะ กลับยากนิดนึง พอเรากลับออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนียนเรียบแบบนี้เลยนะเนี่ย เป็นเสื้อเหมือนเสื้อครอปอะค่ะตัวสั้นๆหลังจากนั้นเราก็จะเอาไป รีดนะคะรีด ซับในกับตัวนอกให้ซับในเนี่ยเขาล้ำกับตัวนอกนิดนึง เวลาใส่ลูกค้า เวลาลูกค้าใส่ซับในจะได้ไม่แลบออกมา ทรงเสื้อก็จะประมาณนี้นะคะพอเราทำเป็นทรงเสื้อเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้คือเขาผูกโบด้านข้างแบบนี้ไม่มีกระดุมนะ เป็นคอป้ายวีแบบนี้ เนี่ย ใส่แบบเท่ๆใส่กับยีนใส่กับอะไรน่ารัก จากเดรสที่เขาใส่ไม่ได้ไม่ชอบกระโปรงอ่ะ เอามาทำเป็นเสื้อแบบนี้ก็ได้ใส่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆหรือลูกค้าเห็นแล้วอาจจะทำเองก็ได้นะคะ เนี่ยเราไปรีดมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไอ้น้ำยังเปียกอยู่เลย รีดซับในปัดล้ำ จากตัวนอกนิดนึงประมาณ 1/8 นะคะเสร็จแล้วเราก็เย็บปิดรู เย็บปิดรูเราก็จะเย็บเป็นกระดูกเล็กๆข้างนอกเลย เหมือนกับเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อสูทเสื้ออะไรที่เขาเย็บ ตรงแขน ตัวนี้เราเปิดรูกลางหลัง เวลาเราวางเรียบๆเนี่ยเราเห็นรอยเย็บนะแต่ว่าเวลาลูกค้าใส่เนี่ยมันก็จะอยู่ทั้งชิ้นด้านหลังเนาะก็จะมองไม่เห็นหรอก รอยเย็บนะคะ ก็จะเป็นเส้นสันๆอยู่กลางหลังแบบนี้ ถ้าหากว่าตะเข็บข้างกว้างเนี่ยเราก็เย็บตรงตะเข็บข้างเปิดตรงตะเข็บข้างก็ได้เพื่อหลบ เนี่ยเราก็จะผูกแบบนี้นะคะ สวยงาม ใครมีชุดเดรสที่ไม่ชอบก็เอามาตัดแบ่งครึ่งแบบนี้ได้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นกระโปรงนะคะเป็นกระโปรงที่ลูกค้าเขาบอกว่าไม่เอาแต่เดี๋ยวพี่นาจะทำให้เขาไปด้วยเผื่อเขาอยากจะใส่เป็นคนละชิ้นเนาะอยากจะใส่เป็นสีเดียวกันแล้วก็คนละชิ้นนะคะ ตัวนี้เป็นกระโปรงเห็นไหมคะเวลาเอามาต่อกันแล้วก็จะได้2ชิ้นแบบนี้